อันดับหนึ่ง ปืน เอ เค ปืน เอ เค นั้นใช้ในหลากหลายอาวุธ ใช้ในสงครามยูเครนกับรัสเซียก็มี อันดับสอง ปืน เอ็ม หกสิบ ปืน เอ็ม หกสิบ นั้น มีมีตั้งแต่ปืน เอ็ม หกสิบ ถึง เอ็ม หกสิบ ดี ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น เอ็ม หกสิบ ดี นัก แต่ เอ็ม หกสิบ ดี นั้น เป็นเป็นปืนที่ไม่ค่อยใช้ในกันในสงครามมากเท่าไหร่ เนื่องจากราคาที่แพงขึ้น M ก็ เอ็ม หกสิบ ใช้ในใช้ในสงครามเวียดนาม หรือสหรัฐก็ใช้รวมถึงไทยแล้วด้วย อันดับสาม ปืนลูกซอง ปืนลูกซองนั้นมีหลายหลายชนิดแล้วก็จบไป ก็เดี๋ยวอันดับสี่อันดับห้าเดี๋ยวผมจะมาทำอีกนะ เออ ก็แค่นี้แหละ